รถสองรุ่นนี้ราคาเท่ากันเลยครับนะต้องบอกว่า ไอ้สองรุ่นนี้ไม่ใช่คู่แข่งกันนะออกห้างป้ายแดงก็ราคาต่างกันเยอะแต่ว่าวันนี้พอเป็นมือสองแล้วเนี่ย เฮ้ยมันขายเท่ากันเลย อ่ามาดูคันแรกเป็น Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อยนะ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด ปี สองพันสิบหก ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทวันนี้พอเป็นมือสองแล้วขายอยู่แค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตกจนน่าใจหายเลยหายจากป้ายแดงไปล้านสองหมื่นแปดพันเลยกับคันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้พอเป็นมือสองก็ขายเท่ากันเลยอยู่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาต้องบอกว่าตกจนน่าใจหายเลย นะคนขายต้องบอกว่า คงเสียดายมากอะนะแต่ว่าคุ้มค่ากับคนซื้อ นะต้องบอกว่า นะราคา ราคาตกจริงๆนะแต่ว่าเบนซ์จะตกมากกว่ากันใครที่กำลัง ดูเปรียบเทียบอยู่นะ แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเล่นรถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นดี บางคนมีความคิดนะว่าเอออยากได้รถยุโรปนะแต่ว่าคิดว่า คาดว่า นะกะว่า รถยุโรปราคามันจะแพงนะกลัวว่า กลัวว่าจะซื้อไม่ได้นะหรือว่า หรือว่าผ่อนสูงเกินไปอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เลยนะ นี่วันนี้ผมว่าเอามาให้ดูเป็น guideline กันนะราคาเท่ากันเลย รถญี่ปุ่นกับรถยุโรปขายเท่ากันได้ อืมถ้าใครเล่นรถยุโรปเนี่ยต้องบอกว่า ได้ราคาที่ดีเอามากๆเลย วันนี้ผมเอามาให้เป็น guideline กันดูเฉยๆนะว่าถ้างบประมาณเนี้ยรถยุโรปได้ประมาณไหนนะแล้วก็รถญี่ปุ่นจะได้ประมาณไหนอันนี้ลองเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกันดูนะครับครับเปรียบเทียบข้อดีข้อข้อเสียกันก่อนว่าเราเนี่ยเหมาะกับรถประมาณไหนเพราะว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน อ่าลองหาข้อมูลดูนะก่อนตัดสินใจเราจะซื้อรถแต่ละคันเนี่ย นะไม่ควรรีบร้อนควรหาข้อมูลดีๆเพราะว่า รถอยู่กับเราอีกนานเลยนะเราต้องผ่อนมันไปอีกสี่ปีห้าปีหกปีเลย อ่าหรือว่าถ้ายังหาข้อมูลไม่ได้หรืออยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยโทรสอบถามผมได้เลยนะผมมาโนชยินดีให้คำแนะนำครับ